มาครับ สวัสดีครับผม วันนี้รุ่งครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมที่ดินแบ่งขายนะครับ แปลงละ 50 ตารางวานะครับจำนวนจำกัดนะครับ ขายดิบขายดีมาก แปลงนี้เฟสที่ 3 แล้วนะครับ เฟสที่ 3 แล้วต้องรีบเลยทักมานะครับ พิกัดที่ดิน 50 ตารางวา แปลงนี้ตำบลอาษาอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกครับ นี่ที่ท่านเห็นด้านหลังนี้เลยนะครับ เฟส1เฟส2หมดไปแล้วนะครับ 50 ตารางวาขายไวมากนะครับ 50 ตารางวาแปลงนี้ นี่ครับกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ถนนโครงการกว้างมากครับ โครงการนี้ไฟฟ้าประปาทางโครงการจัดการให้ถึงหน้าแปลงทุกแปลงเลยมีพร้อมนะครับ นี่ จำนวนจำกัดนะครับ ไม่กี่แปลงแล้วทักมานะจ๊ะ เหมาะครับซื้อเก็บเก็งกำไรก็ได้นะ ซื้อ ทำบ้านพักตากอากาศหลังพอเหมาะพอเจาะนะครับ เมืองนครนายกเป็นเมืองมรดกธรรมชาตินะครับ นี่ครับ พื้นที่สีเขียวสวยๆนะครับ ใกล้น้ำตกใกล้เขื่อนขุนด่านเพียง 30 กว่ากิโลนะครับ 30 กว่ากิโลนะครับ ตรงนี้ใกล้ๆแยกองครักษ์นะครับ 10 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ นี่ เดินทางจากกรุงเทพมาแปลงนี้ก็ประมาณสัก 60 กิโลนะครับ 60 กิโลได้ชั่วโมงเดียวมาถึงแล้วนะครับ มาซื้อเก็บทิ้งไว้นะครับ 50 ตารางวา ราคาเพียง 190,000 บาท สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะครับ คนขายคุยง่ายได้ทุกเงื่อนไขทักมานะจ๊ะ